ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเทนต์ที่จะพูดถึงเรื่องของการศึกษาและสะสมพระเครื่องนะครับ โดยที่ท่านเนี่ยก็จะได้พบกับนักสะสมมากหน้าหลายตาที่จะไปขนพระนะครับที่เรียกว่าเป็นกรุพระบ้านของเขาเองเนี่ยเอามาให้เราได้ชมกัน เพื่อที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความรู้อะไรต่างๆครับ คุณกำลังอยู่กับคนค้นพระ Special ครับแล้ววันนี้ผมศรัทธาศรัทธาทิพย์ครับก็อยู่กับคุณปอมธีรัตน์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการสะสมพระเครื่องนะครับและพบกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณฉีนะครับหรือคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภูมินั่นเอง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ซึ่งเคยมาตั้งแต่ episode แรกของเรานะครับ
ครับ
วันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่ามีพระหลากหลายวาไรตี้มากเลยแต่วันนี้พระที่คุณฉีนำมาให้เราชมกันเนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดล้วนๆเลย
ครับ ครับ
ซึ่งหลวงปู่ทวดเนี่ยคนไทยรู้จักอยู่แล้วเคารพนับถือศรัทธาอย่างสูงนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานี่เป็นคาถาที่โอ้โหคุ้มครองให้พวกเราได้ปลอดภัยกันคุณฉีมีความเชื่อยังไงเกี่ยวกับหลวงปู่ทวด
ก็มีประสบการณ์โดยตรงคือเวลาเดินทางไกลหรืออะไรผมก็เชื่อว่าท่านจะคุ้มครองให้เราเดินทางอย่างปลอดภัยได้เพราะงั้นทุกครั้งที่ออกต่างจังหวัดก็จะต้องห้อยท่านไว้ ครับผม
ก็เป็นความเชื่อที่เป็นสากลนะสำหรับคนที่สะสมหลวงปู่ทวดว่าท่านเนี่ยจะคุ้มครองให้เราปลอดภัย
ใช่ครับ
ถึงกับมีคำพูดว่าห้อยหลวงปู่ทวดไม่ตายโหง
ตายโหงใช่
เรียกว่าเรื่องของการคุ้มครองจากอุบัติเหตุหรือว่าคนที่จะมาทำร้ายเราเนี่ยหลวงปู่ทวดท่านก็สามารถช่วยได้ท่านก็จะเป็นพระที่สร้างมาจากปัตตานีวัดช้างให้เนี่ยซึ่งก็ถือว่าอยู่ในชายแดน3จังหวัดภาคใต้เพราะฉะนั้นพวกเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารก็จะมีความศรัทธามากว่าจะสามารถคุ้มครองจากการที่จะรอดจากการโดนวางระเบิดโดนซุ่มยิงอะไรต่างๆทีนี้คุณได้มาจากไหน
ครับ ครับ อืม
หรือว่าทำไมถึงมามุ่งหลวงปู่ทวดคราวนี้
เออ คือได้มีโอกาสคุยกับพี่ที่เคารพกัน
ครับ
แล้วก็ได้ชมก็เลยขออนุญาตพี่เขาว่าเอ๊ะหลายๆองค์เนี่ยเป็นองค์ที่หาดูได้ยาก
อืม อืม
และค่อนข้างมีมูลค่าสูงก็เอ๊ะขอเอามานำเสนอให้กับเพจกลุ่มเราดู
ครับ เพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มา
ครับ
ดูพระที่เราไม่ได้ไปยกมาจากตู้ของเซียนพระจากศูนย์พระอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเป็นพระสะสมคือพูดง่ายๆว่าเป็นพระบ้าน
ครับ ครับ
แท้ๆเลย
ใช่ครับผมพี่ที่เคารพกัน
นี่ผมมองด้วยสายตาเปล่าๆเนี่ยผมยังรู้สึกเลยว่าเป็นของหายากแล้วก็ค่านิยมไม่เบาเลยทีเดียวมีทั้งทองคำมีทั้งเนื้อว่านมีทั้งเนื้อโลหะรูปหล่ออะไรต่างๆนานามากมายทีนี้มาถามคุณปอมบ้าง
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
ว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยในความนิยมเนี่ยนะเป็นยังไงหมายถึงว่ามีการขึ้นมีการลงมีการอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็ราคาตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะแล้วก็ทรงตัวอยู่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าชาวจีนก็มาเช่าออกจากประเทศไทยไปเยอะ
แสดงว่าเขาก็ศรัทธาเหมือนคนไทยแบบมีความเชื่อว่าจะปกป้องคุ้มครองเขาปลอดภัยได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมว่าค่อนข้างสากลเพราะว่าเท่าที่ฟังก็จะมีแบบชาวสิงคโปร์มาเลจีนฮ่องกงเยอะมากครับ
จี ทีนี้เราก็จะมาไล่เรียงกันไปเลยไหม
ได้ครับ
ว่าแบบองค์ไหนเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าผมก็ดูแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักทุกองค์หรอกก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับองค์ไหนดีฮะ
เริ่มจากองค์แรกเลยก็ได้
องค์แรกเลยองค์ใหญ่นะครับนี่นะครับคุณรู้ไหมว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง
ครับ เท่าที่รู้ก็จะเป็นเหมือนกล่องไม้ขีด
อ๋อ
ครับ
เป็นพิมพ์กลักไม้ขีด
กากไม้ขีด
ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกล่องไม้ขีดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าองค์นี้ไม่เป็นสี่เหลี่ยม
ครับ จะพิเศษ
ครับผม
ครับผมก็จะถือว่าเป็น rare item ที่เป็นของหายาก
ใช่
แล้วทำไมถึงไม่เป็นสี่เหลี่ยม
ตามตำราเนี่ยนะครับปกติจะเป็นสี่เหลี่ยมมีองค์หนึ่งเนี่ยที่ผมเคยได้ยินมานะครับเขาเล่ากันมาว่าอาจารย์ทิมเนี่ยท่านพกติดตัวไว้พิมพ์เนี่ยคนจะสร้างประมาณแค่10 กว่าองค์
อ๋อถือว่าเป็นกรรมการ
ผู้สร้างใช่ครับเนื้อเหลือก็เลยสร้าง10 กว่าองค์
ครับ
นี้ใช้เนื้อเยอะก็เลยสร้างได้ไม่เยอะแล้วก็ผู้สร้างก็เลยถวายให้อาจารย์ทิมไว้ติดตัว1องค์แล้วทีนี้อาจารย์ทิมท่านก็พกติดตัวไว้คิดว่าไม่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเพราะว่าเขามีการฝนทำน้ำมนต์ทำยา
อ๋อก็ฝนข้างพระ
ใช่ครับ
นะครับด้านข้างที่เป็นพอเป็นสี่เหลี่ยมปุ๊บก็ฝนด้านข้างด้านข้างจนกลายเป็นเกือบจะเป็นสามเหลี่ยมแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
เนื้อว่านเนื้อยาอะไรอย่างนี้
ปีอะไรครับ
2497ครับ
ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรก
อ๋อ
ของวัดช้างให้เลยเหมือนกันเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เป็นรุ่นแรกก็จะเป็นพิมพ์ที่เราคุ้นตา
ขอชมสักนิดนึงครับผม
ได้ครับผม อ่ะ เลยครับ แล้วที่เป็นทองทอง
องค์นี้เป็นองค์ที่ลงในหนังสือ ในเป็นตำราหลวงปู่ทวดเล่มมาตรฐานนะ
อ๋อก็แสดงว่าเป็นองค์พิเศษเป็นองค์ดาราที่อยู่ในหนังสือ
องค์ดารา ครับ
เคยสัมผัสองค์จริงที่ท็อปเป็นทองเนี่ยก็มีการปิดทองไว้นะครับ
อ๋อ
เป็นเนื้อว่านเดียวกับ97เลย
ครับผม อ๋อองค์นี้ที่อยู่ในหนังสือของคุณชัยนฤทธิ์เพชรพันทองด้วย
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญหลวงปู่ทวดที่เซียนพระยอมรับคือบางทีคนศึกษาสะสมหมายถึงว่าอย่างพวกเราเนี่ยเราไม่ใช่เซียนพระเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครเก่งหรือใครแบบที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเราไปถามพวกเซียนพระว่าใครที่เก่งหลวงปู่ทวดจริงๆเนี่ยอันนั้นเนี่ยเขาก็จะตอบได้ซึ่งคุณชัยนฤทธิ์ก็เป็นหนึ่งในระดับ
อื ม
นั้นครับ
ไม่ทราบว่าคุณฉีพอทราบที่มาไหมครับเนี่ย
ผมไม่ทราบเลยครับ
โอ้แสดงว่ารุ่นพี่ของคุณเนี่ยนอกจากใจดีมีน้ำใจแล้วยังมีความประมาทด้วยนะ
ทำไมครับ
ที่เอาพระมาให้คุณยืมเอามาออกรายการ
เพื่อแฟนคลับ
ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าผมเองก็ไม่สามารถที่จะเห็นองค์จริงง่ายๆอ่ะถ้าคุณไม่หิ้วมาผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปหาดูที่ไหนแบบนี้มีองค์เดียวเหรอ
ครับ มี
ที่เป็นมนแบบนี้มีองค์เดียวปกติจะเป็นสี่เหลี่ยมราคาล่าสุดเนี่ยขายไปก็หลัก10 ล้านนะครับ
หลักสิบอุ๊ยนี่ก็สามารถเทียบเท่าสมเด็จวัดระฆังได้เลย
สมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีเงินยังพอซื้อได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีแค่10 กว่าองค์ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับคนที่เป็นมหาเศรษฐีนะครับและส่วนใหญ่
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่
ก็คงไม่ได้ปล่อยให้บูชาง่ายๆ
เอาละเริ่มสงสัยแล้วว่ารุ่นพี่คุณเนี่ยไปได้มาได้ยังไงถ้าแบบว่าติดตัวหมายถึงว่าเป็นพระที่ติดตัวท่านพระอาจารย์ทิมเนี่ยก็อาจจะเป็นพระที่แบบว่าอยู่ในย่ามของท่านหรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้เป็นไปได้
โอ้เป็นบุญเป็นบุญมากเลยเพราะว่า
เช่นกันเลย
ถ้าไม่ได้เห็นของจริงองค์จริงตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปหาดูได้ที่ไหน
สังเกตไหมครับมือปิดตรงนี้
อ๋อฮะ
ไม่กล้าจับเลยครับกลัวร่วงอ่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวองค์นี้ก็เลยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งก่อนเลยเนาะที่อยู่ข้างนี้เพราะว่าด้วยความหายาก
ครับผม
องค์นี้ล่ะครับ
นี่เป็นเนื้อว่าน97นะครับผม
ครับก็เป็นรุ่นแรก โอ้คุณเจอคนที่แบบไม่ธรรมดาจริงนะ
ที่เขากล้าให้ผมได้ยังไงไม่ทราบ
นั่นสิความประมาทเป็นบท
เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ
พิมพ์ใหญ่
ใช่ครับผม
ครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย97เนี่ยคร่าวๆนี่มีกี่พิมพ์
คร่าวๆก็มีพิมพ์กรรมการพิมพ์ใหญ่พิมพ์ต้อพิมพ์กลางนะครับพิมพ์พระรอดครับแต่จะแบ่งเป็นอีกหลายแม่พิมพ์
ในแต่ละพิมพ์ก็จะมีรายละเอียดที่ต่างกันไปเป็นพิมพ์ย่อยๆๆไป
ใช่ครับเนื่องจากว่าแม่พิมพ์เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นเนื้อคลั่งแล้วก็เวลากดแล้วเนี่ยพิมพ์ก็มีการแตกไปเรื่อยแล้วก็มีการแต่งพิมพ์ไปเรื่อย
การซ่อมไปด้วยแล้วก็ยังปั๊มพระออกมาต่อเนื่องไปด้วย
ใช่ ใช่ครับ ทำให้มีหลายแม่พิมพ์ครับ
องค์นี้องค์แชมป์ด้วยนะครับ
ก็ผ่านการประกวดแข่งขันมาแล้ว
ใช่
ครับผมอ่ะถ้าเกิดจะถามมูลค่าล่ะ
ที่เคยเห็นมีเช่าบูชากันล่าสุดเนี่ย
ครับ
ก็หลักประมาณ 4-5 ล้านครับผม ระวังระวังครับระวัง
ใจเย็น
โอ้ยวาสนาผู้ใดหนอจะได้ ครอบครอง
พี่เขย่าไปใจผมสั่นไป
โอ้ยไม่ต้องห่วง นี่ก็เป็นเนื้อว่านเหมือนกันก็น่าจะเป็นรุ่นแรก2497เช่นเดียวกัน
เป็นพิมพ์ใหญ่ A ครับผม
มี A ก็ต้องมี B ใช่ป่ะ
ใช่ครับผมมีพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C ครับพิมพ์ใหญ่ครับผม
แล้วเขาแยกกันยังไงถึงว่าองค์นี้เป็นพิมพ์ A ไม่เกี่ยวกับรูปทรงไม่เกี่ยวกับอะไรนะ
จะมีตำหนิในพิมพ์ครับจะมีหัวขีดมีไหลจุด
ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณก็หลักล้านเหมือนกันไหม
หลักล้านครับผมรุ่นแรกพิมพ์ A หลักล้านทั้งหมดครับ
ส่วนใหญ่ที่ขอยืมมานี่จะเป็นองค์แชมป์ทั้งนั้น
แค่ตลับทองนี่ก็หนักแล้วฮะ
องค์นี้เป็นพระพิมพ์ต้อนะครับ
ต่างกันเนี่ยพี่
สั้นกว่าลำๆสั้นๆครับ
คือปกติคำว่าต้อ
อ่ะ
ก็จะแปลว่าเล็กสมมติมีพิมพ์ใหญ่แล้วมีองค์ที่เล็กกว่าเขาไม่เรียกว่าพิมพ์เล็กเขาเรียกว่าพิมพ์ต้อ
อ๋อ แล้วราคาเล่นหา พอจะคร่าวๆหลายๆแสน
ก็หลายๆแสนครับอีก
นี่ใช่พิมพ์พระรอดไหมครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ ยอ่านมาเยอะดูรูป
<laughs>
ไม่เคยเจอของจริง ประเภทแบบว่าเป็นเซียนดูรูปเซียนเปิดไฟล์
นี่เป็นพิมพ์พระรอด เรียกพระรอดชลูด
พระรอดชลูดชลูดก็จะเป็นแบบสูง
อ๋อ
ผอมๆถึงจะเรียกว่าชลูด
จะมีพระรอดกรรมการก็เนื้อจะดำๆเนาะ
อันนี้จะออกจะเทาๆหน่อย
ใจผมไม่อยากรู้มูลค่าอย่างเดียวเลย <laughs> ที่เอามาจะได้โอ้พี่เขามาให้ดูนี่มูลค่าเท่าไหร่เนี่ย
คือ
พิมพ์พระรอดนี่ก็สวยๆนี่ก็หลักล้าน
โอ้
คราวนี้มาเป็นเหรียญละนะครับเหรียญก็น่าจะแบบว่ารุ่นหนึ่งก็น่าจะประมาณปี 2500
ครับ
เพราะว่าตอนแรก 97 เนี่ยก็เริ่มรุ่นแรกจากเป็นเนื้อว่าน
ยังถือว่าเป็นรุ่นแรกของโลหะ
เป็นเหรียญครับเหรียญรุ่นแรก
นี่เป็นรุ่นอะไรครับบางทีผมก็ดูไม่ค่อยออกแล้วรุ่น1รุ่น2รุ่น3รุ่น4อะไรเงี้ยเพราะว่ารูปทรงของเหรียญก็จะเป็นแบบเหรียญเสมาเหมือนกันจะเป็นหลวงปู่ทวดแล้วด้านหลังก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นบางทีคล้ายๆกันว่ารุ่นนี้รุ่น1รุ่นนี้รุ่น2รุ่น3รุ่น4อย่างเงี้ย
แล้วมีอะไรที่จะสังเกตได้ไหมพี่
ก็พอมีครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเหรียญรุ่นแรกที่เขาเรียกเหรียญหัวโตนะครับมองลักษณะก็คือหลวงพ่อทวดเนี่ยหัวจะโตๆนั่งบนกลีบบัวครับเขาเรียกเหรียญหัวโตข้างหลังเป็นอาจารย์ทิมตั้ง
ครับ
2,500 ก็จะมีทั้งกระไหล่เงินกระไหล่ทองแล้วก็เป็นทองแดงไม่มีกระไหล่
ทองแดงแบบองค์นี้เลย
ใช่ครับผม
ก็อดไม่ได้ที่จะถามมูลค่าอยู่ดีครับ
ก็สวยๆก็หลักล้านขึ้นอยู่แล้วครับ
คนอย่างคุณนี่มันหน้าเงิน
บุญมากเลยได้จับแต่ หลักล้าน
อะไรอะไรก็มัวแต่มุ่งถามเรื่องราคาอยู่นั่นไงองค์นี้เท่าไหร่ครับ
เราจะได้รู้มูลค่าไงพี่
<laughs> เอาพิมพ์ก่อน
พิมพ์ก่อนนะครับองค์นี้เป็นกรรมการจะถอดแบบมาจากหลวงพ่อทวดพิมพ์กรรมการ97ก็นับว่าสวยมาก
มีเนื้ออะไรบ้างครับ
05มันจะมีเนื้อว่านแล้วก็จะมีเนื้อโลหะมาสร้างปี05อีกทีนึง
เพราะว่า05เนี่ยที่เป็นลักษณะแบบว่ารูปหล่อหลังเตารีดหลังอะไรเนี่ยก็เริ่มสร้างปี05
ใช่ครับผมจะมีหลังหนังสือเป็นหลังเตารีดรูปหล่อ
ผมมี05พอไหว
พี่รักมีอยู่แล้วครับ
มีครับผมเป็นตัวอักษรแบบทอทหารข้างหน้า
อ๋อมีตัวทอ
นิยมไหม
นิยมสุดครับ
อ๋อนิยมสุด
แต่จะบอกว่าขายไปแล้วครับ
อ๋อ
ไม่ต้องไปตามครับ
องค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดปี05นะครับผมสวยสมบูรณ์ครับ
เมฆพัดก็ถือว่าเป็นเนื้อที่หายากจริงๆแล้วเขาผสมจากอะไรเมฆพัดโลหะจะแบบมันวาวอย่างเงี้ย
ใช่ครับหล่นแตกพวกนี้ครับ
จะไม่เหนียวเหมือนแบบพวกทองแดงทองเหลือง
เขาว่าสร้างก่อนหลังเตารีดเนื้อโลหะแต่ว่าเนื่องจากพอหล่นแตกง่ายก็เลยมาสร้างเนื้อโลหะต่อส่วนใหญ่จะเจอจะชำรุดครับผม
แล้วเนื้อเมฆพัดต่างกับเนื้ออื่นๆหรือค่านิยมต่างกันยังไงไหมฮะ
ครับ
คือแรกเริ่มเลยเนี่ยเนื้อเมฆพัดเนี่ยแพงมากเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการเทครั้งแรกตอนหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอจะชำรุดแล้วก็ด้วย demand supply เนี่ยมันมีน้อยกว่าเนื้อโลหะเนื้อโลหะเนี่ยหล่นไม่แตกเก็บรักษาง่ายทำให้ราคาก็เลยเป็นที่นิยมมากกว่าณเวลานี้ครับผม
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปคิดว่าพระโลหะเนี่ยหล่นแล้วจะไม่เป็นอะไรนะเพราะว่าถ้าเป็นโลหะเมฆพัดเนี่ยก็สามารถชำรุดแตกหักได้ องค์นี้เป็นรูปหล่อลอยองค์ครับผมเป็นรุ่นอะไรนะครับ
นี่เป็นแจกเบตงครับผมหรือบางคนเรียกว่ารุ่นเลขใต้ฐานครับ
เลขใต้ฐานท่านสวัสดิ์โชติพานิชซึ่งเคยเป็นอดีตประธานศาลฎีกาตอนสมัยที่ท่านไปเป็นผู้พิพากษาที่เบตงเนี่ยท่านก็ศรัทธาหลวงปู่ทวดมากท่านก็เลยอยากจะสร้างตอนนั้นปี 2503 แล้วก็ขออนุญาตทางหลวงปู่ทิมทางวัดช้างให้ว่า
ครับ
ขอที่จะสร้างอะไรเงี้ยครับพิมพ์เนี้ยก็ถือว่าเป็นรูปหล่อร้อยองค์รุ่นแรกๆของหลวงปู่ทวดท่านก็มาได้แรงบันดาลใจจากพิมพ์พระที่กรุงเทพนะแต่เดิมเนี่ยคือท่านได้เห็นรูปหล่อร้อยองค์ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตซึ่งเป็นฝีมือการสร้างช่างจรัสวัดระฆังหลวงปู่นาคเนี่ยเป็นผู้สร้าง
สร้างเยอะไหม
ก็ที่มีเลขใต้ฐานเนี่ยเขาก็มีมากสุดก็คือ999
อ๋อก็คือสร้างจำนวนแค่999องค์
ใช่แล้วตัวเลขใต้ฐานก็เป็นเลขอาหรับิกนะคือเลขฝรั่งเลขสากลเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวเลข
เลขไทย
ก็ถือว่าเป็นรูปหล่อร้อยองค์ที่แบบรุ่นแรกเลยแล้วก็จำนวน
หาดูยาก
ไม่เยอะ
จริงๆอ่ะจะมีองค์ที่ไม่ต่อโค้ดด้วยจริงๆเขาต้องสร้างพันกว่าองค์เพราะเวลาสร้างพระเนี่ยต้องสร้างเหลือไว้เผื่อชำรุด
เผื่อชำรุดถ้าชำรุดเดี๋ยวไม่ครบจำนวน
บางองค์ก็จะมีเห็นไม่ต่อโค้ด
มูลค่า
เมื่อก่อนเคยขึ้นถึง2 ล้านบาทนะครับแต่ณเวลานี้ก็เหลือล้านนิดๆครับผม
<laughs>
<laughs> พอรู้มูลค่าต้องชม
สังเกตนะครับว่าจะเป็นพระที่มีน้ำหนักค่อนข้างมาก
ใช่
แม้จะเทียบกับพิมพ์อื่นๆที่ขนาดใกล้เคียงกันแต่จะหนักมากกว่ามาองค์ต่อไปครับผมองค์ต่อไป
นี่เป็นบัวรอบนะครับผม
ครับผม
บางคนก็เรียกว่าก้นลายเซ็นครับผม
เพราะเมื่อกี้ก้นเป็นตัวเลข
อ๋อ
อันนี้เป็นก้นลายเซ็น
รุ่นเดียวกันไหมพี่
ไม่ใช่ครับ
2508 ครับผมใต้ฐานจะมีเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้แล้วก็บรรทัดล่างจะเป็นลายเซ็นอาจารย์ทินนิสัยโสพล
ครับพระครูวิสัยโสพลก็เป็นชื่ออย่างเป็นทางการของท่านหลวงปู่ทิมเราก็จะสังเกตว่าจะมีรอยขีดที่บริเวณหน้าผากเนี่ยค่อนข้างชัดเจนคือเป็นหน้าผากที่แบบว่าจมูกตาเส้นรอยย่นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างชัดเจนมาตั้งแต่ในพิมพ์เลยนี่อีกองค์หนึ่ง
อันนี้พิมพ์เดียวกันไหมครับ
เป็นพิมพ์เดียวกันครับ
สวยไม่สวยเราดูกันยังไง
องค์นี้ก็เดิมๆครับส่วนเดิมๆจะมียาขัดพระพวกนี้เวลาสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นผิวตะปุ่มตะป่ำครับเพราะพระหล่อโบราณเขาก็จะใช้มอเตอร์เปิดปั่นแล้วก็ใช้ยาขัดมันจะมีคราบยาขัดแดงๆอยู่ตามซอกครับ
ที่จะอยู่ในซอกลึกๆคือในรุ่นเบตงก็มีเหมือนกัน สอดไปตามซอกแขนซอกอะไรก็จะเห็นคราบรอยยาขัดจะเป็นสีออกแดงๆไม่ใช่สนิมนะครับคราวนี้สีดำๆเนี่ยหมดละ
ครับ
เราก็จะไปสู่เริ่มเป็นเหรียญอันนี้ก็ดูปุ๊บนี่เป็นเนื้อทองคำลงยา
ครับผม
ครับอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับพี่ปอม
เป็นรุ่น ปาฏิหาริย์ใต้ร่มเย็นครับเดี๋ยวอีกเดี๋ยวนี้
ครับผมโอ้มีหลายองค์เลยทองคำลงยา
เป็นเนื้อทองคำลงยานี่เป็นพิมพ์หน้าเหรียญรุ่นแรกเขาเรียกพิมพ์หน้าเหรียญหัวโตครับ
ก็ทำย้อน พิมพ์ปี 2500 ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นที่ 1 อันนี้สร้างพ.ศ.อะไรนะครับ
สร้างศักราช2557 นะครับผม
อ๋อก็เป็นพระใหม่แหละ
แต่เห็นบอกว่าคนแกะบล็อกเป็นคนเดียวกันกับรุ่นแรกนะครับผมครับก็เลยแกะออกมาเหมือนกันมากเลย
ห่างกัน50กว่าปีเขายังอยู่อีกครับ
ไม่แน่ใจครับตามตำราครับว่าอย่างนั้นครับ
อาจจะเป็นงานของลูกศิษย์ใกล้ชิดหรืออะไรแต่ว่าพิมพ์ออกมาเนี่ยคือส่วนใหญ่พระใหม่เขาก็จะมีเรื่องของการออกแบบที่แบบว่ารายละเอียดเยอะเพราะว่ามันใช้คอมพิวเตอร์ใช้อะไรใช่ไหม
ครับผม
อืม
แต่สังเกตว่าเนี่ยจะเป็นแบบย้อนยุค
ใช่ครับถอนจากเหรียญย้อนยุคมา
คือเทคโนโลยีไปแล้วแต่ว่าเราจะย้อนยุคกลับมาทำพิมพ์ให้มีรายละเอียดเหมือนเหรียญรุ่นแรกปี
อืม
2500 ซึ่งก็เป็นชุดกรรมการเนาะ
ใช่ครับผมเหรียญที่พี่รักอีกเหรียญนึงน่าจะเป็นหน้าเลื่อนสมณศักดิ์ก็จะเรียนแบบเหรียญเลื่อนตอนปี08นะครับผม
โหแล้วนี่ค่านิยมเขายังไงเนี่ย
ก็ถ้าเป็นกรรมการก็หายากหน่อยแล้วก็เป็นเนื้อทองคำก็แพงแต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในโซนพระใหม่
อืม
องค์นี้ที่เราบอกว่าทั้งหมดเป็นหลวงปู่ทวดก็จะมีภาพของหลวงปู่ทวดมีรูปหลวงปู่ทวดในเหรียญอะไรแต่นี่เป็นพระกริ่ง
เออหน้าเหมือนหน้าท่านหมดเลยหน้าคล้าย
ครับผม
ครับผมแล้วก็น่าจะเป็นเนื้อทองคำ
ครับผม
นี้เป็นรุ่นไหนฮะ
เขาเรียกว่ากริ่งเฉลิมพลครับเป็นพิมพ์กริ่งเฉลิมพลถอดออกมาสร้างในรุ่นปาฏิหาริย์ใต้ร่มเย็นเนี่ยนะครับ
อ๋อครับผมก็เป็นพระใหม่ที่สร้างย้อนยุคนะครับล้อพิมพ์เก่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกริ่งเฉลิมพล มูลค่าเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็เป็นหลักแสนนะครับกริ่งเฉลิมพล
ก็เรียกว่าเป็นพระกริ่งสายหลวงปู่ทวด
อืม
ซึ่งมีน้อยมากเพราะส่วนใหญ่เราก็จะเคารพไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือเป็นพระที่เป็นต้องมีหลวงปู่ทวดอยู่ในนั้นนี่ก็เป็นเนื้อทองคำเช่นเดียวกันอ่ะคราวนี้ก็ถือว่าเป็นพระใหม่บ้างพระอะไรบ้างทางด้านกล่องข้างล่างนี่แหละครับมีองค์ไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่น2นะครับสร้างพ.ศ. 2501
คือถ้าเกิดว่าตามความนิยมเนี่ยหลวงปู่ทวดเนี่ยเราต้องสะสมที่พระอาจารย์ทิมปลุกเสก
ใช่ครับ
ทีนี้พระอาจารย์ทิมเนี่ยท่านมรณภาพปีอะไร
2512ครับ
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกแล้วก็จะเป็นเกจิอื่นๆแต่ตอนแรกที่มีความเชื่อที่เขาเคารพนับถือกันก็ต้องทันหลวงปู่ทิม
อ๋อ
เพราะหลวงปู่ทิมเปรียบเสมือนแบบเหมือนเป็นร่างทรงให้หลวงปู่ทวดเนี่ยมาประทับเพื่อที่จะปลุกเสกพระของท่านพอหลังจากปี12ความนิยมมันก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
พระที่ถูกสร้างหลังจากที่หลวงปู่ทิมมรณภาพไปแล้วความนิยมก็ย่อมจะไม่เท่ากันกับตอนที่ท่านสร้าง ครับ
นี่เป็นบล็อกสายฝนนะครับสังเกตดูจะมีสายฝนเฉียงลงมาจากบ่าหรือทวดลงมาอย่างเงี้ยทะแยงทะแยงนะครับ
สายฝนก็คือจะเป็นเส้นเป็นเส้น
อ๋อเหมือน
เหมือนเส้นขนแมวเหมือนเส้นอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเรียกกัน
โบน
ก็ถือว่าเป็นบล็อกนิยม
มูลค่าถามแทนเขา
ก็หลักหลายๆหมื่นครับผม
หลายหมื่นวันนี้มีหลายองค์เลยเดียวฮะองค์ไหนที่น่าสนใจครับ
ก็เป็นเหรียญรุ่น3นะครับยิ่งตามบล็อกลึกเหรียญก็ลมดำเดิมๆนี่สวยมากดูง่ายนะครับน่าจะเก็บมานานแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่รุ่นนี้พอรู้ประสบการณ์เยอะเห็นเขาว่าแบบผ่านประสบการณ์เยอะ
ประสบการณ์ในเรื่องอะไรบ้างที่คุณเคยได้ยินมา
ก็เรื่องการอุบัติเหตุปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆท่าน
แล้วก็มาถึงองค์นี้องค์นี้ก็จะดูคล้ายๆกัน
ครับผม
แต่ว่าเนื้อจะเป็นทองเหลือง
ครับผม
สีก็เลยเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าหลังหนังสือ08ครับผม
อ๋อ 08ก็สร้างหลังจาก05
องค์นี้เป็นกระไหลทองครับพี่
รุ่น08ก็เป็นรุ่นท้ายๆ ที่นิยมโดยเฉพาะเป็นลักษณะรูปหล่อแบบนี้เขาก็จะเล่น05แล้วก็08พอหลวงปู่ทิมท่านมรณภาพไปแล้วทางสายวัดช้างให้ก็จะเหมือนเปลี่ยนไปอีกยุคนึงละแต่ว่าพระรูปหล่อเนี้ย05 08ก็ยังถือว่าค่านิยมดีอยู่
และอย่างเงี้ยพี่
ใช่ไหมครับอย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็หลักหมื่นครับผม
งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณฉีมากๆเลยนะครับที่ไปเสาะหากรุพระบ้านแล้วก็เป็นพระที่เรียกว่ามี
ครับผม
rare item พิเศษสุดๆอยู่ด้วยแล้วก็เป็นพระที่มูลค่าค่อนข้างสูงมาให้พวกเราเนี่ยได้ชมกันได้รู้ข้อมูลอะไรต่างๆ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่เขาอนุเคราะห์
ครับผม
ไว้ใจเอามาให้ดู <laughs> ให้ชม
ก็ขอขอบคุณคุณปอมด้วยนะครับผมและคราวหน้าเนี่ยเราจะมีพระอะไรจากนักสะสมที่ไหนเป็นใครก็ต้องติดตามนะครับคนค้นพระ Special วันนี้เราขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ